สวัสดีค่ะ วันนี้ หน่อยจะมาเปิดสมอง ของพวกสถาบันกษัตริย์ พวกนักแต่งเพลงทีมงานอัปรีชาติชั่วต่ำตมนรก ไอ้พวกยิ่งเลวยิ่งเปรตยิ่งชั่วยิ่งจังไรไฟไหม้ ยิ่งเหี้ยนรก สถาบันกษัตริย์ นักแต่งเพลงทีมงานแต่งเพลงอัปรีชาติชั่ว ไอ้เหี้ยตู่นี่ก็โคตรเหี้ย ไอ้กวีไอ้หน้าเปรต ไอ้หน้าทุเรศ ไอ้ต่ำตม ไอ้ขี้ตู่ กับพวกสถาบันกษัตริย์นะคะ พวกนักแต่งเพลงพวกนี้เหี้ยๆทั้งนั้นเลวทั้งนั้น อย่างเพลงแสงดาวแห่งศรัทธาก็ลบออกไปเถอะค่ะ ไม่งั้นคนเราจะต้อง เกิดมาเป็นคนจนต่อสู้กับพวกสถาบันกษัตริย์ พวกมันก็นั่งหัวเราะสบาย พวก ทีมงานแต่งเพลงเนี่ย ช่างชาติชั่ว ช่าง เหี้ยยิ่งกว่าเหี้ย ยิ่งกว่าเลว พวกมึงจะต้องตกนรกหมกไหม้ไม่ต้องผุดเกิด หน่อยอ่านความคิดรู้ความคิดทันของพวกสถาบันกษัตริย์อัปปี พวกนี้มันใช้เล่ห์เหลี่ยมแต่งเพลงมา รับลวงพรางพวกหัวเสทหารอัปปีไอ้ขี้ตู่ไอ้นักกวีชาติชั่ว เราจะโกงตามสัญญา ไม่ใช่เราจะทำตามสัญญาหรอกค่ะไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้เหี้ยนี่ก็โคตรเหี้ยแม่งเนียนมาก ไอ้เหี้ยทักษิณนี่ก็ว่าเหี้ยแล้วไอ้เหี้ยนั้นมันก็ยังยอมรับว่าเหี้ยแต่ไอ้เหี้ยขี้ตู่กับพวกสถาบันกษัตริย์นี้ยิ่งโคตรเหี้ยแต่สรุปแล้วมันก็เหี้ยชั่วช้าไม่รู้จักพอ ไม่ แล้วแต่งเพลงเอาเปรียบจะให้คนจนมาต่อสู้กับพวกมัน มันก็รวยอยู่สุขสบายถึงเวลาแล้วค่ะต้องลากไส้หน่อยจะผ่าตัดสมองลากไส้ของคนพวกนี้ ออกมาทุกขุด ออกมาตีแผ่ให้โลกรู้ความคิดของชาติชั่วของพวกมันเพลง ขุดดินแช่งของอีเปรตพุ่มพวงนี่ก็เหี้ยอีสัตว์ อีชาติชั่วเลวนรกมันถึงตายอย่างสาสมอีชาติ ชั่ว เพลงสามหัวใจนี่ก็เป็นเพลงเหี้ยๆของพวกทีมงานนักแต่งเพลงพวกนี้มันต้องล่มจมชิบหายวายวอด พวกมึงสถาบันกษัตริย์อัปรีเหี้ยๆหมดแล้วหมดเวลาเสวยบุญของพวกมึงแล้ว ไอ้อีพวกเหี้ย คนรวยคดโกงบิวสนิทมารเหี้ยๆพวกมึงอย่ามีชีวิตอยู่ดีอีกเลย ตายหาตายโหงให้หมด ให้สมสมกับความชาติชั่วมันจบแล้วโลกนี้ หมดเวลาเสวยบุญหากินบนความทุกข์คนแล้วไอ้พวกเลวต่ำตมนรก พวกมึง ไปฟังเพลงแต่ละเพลง แล้วจะรู้สันดานของพวกสถาบันกษัตริย์อัปปี พวกทีมงานแต่งเพลง พวก business งานมารพวกนี้แหละโคตรเหี้ย ยิ่งเหี้ยยิ่งเลวยิ่งชาติชั่ว ยิ่งตกต่ำนรก พวกมึงจะต้องไม่ตายดีสักคน ทั้งตระกูลทั้งพวกนักร้องเหี้ยๆดารานักร้องอัปรีอีเปรตแอป อีเหี้ยนี่ก็ตั้งชื่อลูกให้คนไหว้ สวัสดีปีใหม่นี่ก็เหี้ยสัตว์ ตระกูล เหี้ยชาติชั่วของไอ้สงกรานต์ไอ้หน้าหีนรก ตายซะเถอะมึง